สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องวรคามิน วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เดี๋ยวตัดไปตอนถึงศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวกันเลยนะครับ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวกันนะครับทั้งนั้นเราไปฟังกันเลย ประวัติความเป็นมาของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวคือ พี่ชายของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวได้หนีจากประเทศจีนมาประเทศไทย เพราะทางราชการจีนได้ประกาศจับ พอพี่ชายมาประเทศไทย ได้จากนครศรีธรรมราชถึงจังหวัดปัตตานี และได้แต่งงานกับเจ้าเมืองจังหวัดปัตตานี และได้สร้างมัสยิดกือเซะ พอหลังจากนั้นแม่ของพี่ชายได้ป่วยเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวรู้สึกสงสาร เลยไปตามพี่ชายกลับมาประเทศจีน แต่พี่ชายกลับปฏิเสธ เลยทำให้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวรู้สึกเสียใจ เลยไปผูกคอตายที่ใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ก่อนตายได้สาปแช่งว่าห้ามสร้างมัสยิดให้ไม่เสร็จ
หลังจากที่เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวได้ผูกคอตาย ลูกน้องทั้งหมดของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ได้แล่นเรือไปที่กลางทะเล และได้กระโดดน้ำตาย หลังจากนั้นเรือค่อยๆจม จนเหลือแต่เสากระดงเรือ9ต้น จึงเป็นที่มาของคำว่า
ลูสมิแล และนี่คือชุมชนลูสมิแลครับ
และนี่คือเรือสำเภาทั้ง9ลำครับ
หลังจากที่ได้ฟังประวัติมาคร่าวๆแล้วนะคะเราก็ได้รู้ประวัติเกี่ยวกับเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวมากมายเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงการบูชาศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแล้วค่ะ
ซึ่งการบูชาเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวต้องใช้อุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. ธูป 2. เทียนและ 3 ดอกไม้ค่ะ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะมาเสริมดวงเพิ่มความเป็นสิริมงคลและแก้ปีชงกันค่ะ
คนไทยเชื้อสายจีนทุกคนแปลกใจกันไหมคะว่าทำไมศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวถึงตั้งไว้ที่ตำบลอ่าเนาะลู
เพราะจังหวัดปัตตานีเป็นจังหวัดที่ผสมผสานวัฒนธรรมทั้ง3หล่อรวมกันอยู่
ได้แก่ 1. คนไทยพุทธ 2. คนไทยเชื้อสายจีน และ 3. คนไทยมุสลิม จะมีอะไรบ้างไปรับชมกันได้เลยค่ะ
โดยพิธีลุยน้ำลุยไฟขึ้นเพื่อรำลึกถึงเมื่อครั้งเจ้าแม่ริมกอเหนี่ยวเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเมืองจีน
เพื่อมาตามพี่ชายที่ปัตตานี และเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้เข้าพิธีลุยน้ำลุยไฟ
เดี๋ยวพวกเราพาไปเยี่ยมชมรูปปั้นกันเลย ไป
ทุกคนจะเห็นได้ว่ามีรูปปั้นตั้งอยู่มากมาย ผู้คนให้ความเคารพนับถือ
มาบูชาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง จะมีอะไรบ้างไปเยี่ยมชมกันได้เลย ไป
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ด้านหน้าของศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะพบกับน้ำพุที่ใหญ่และสวยนะคะ และก่อนที่จะพบกับน้ำพุนะคะ เราจะพบกับที่ที่ใช้ไหว้สักการะบูชาก่อนค่ะ และบริเวณภายในของน้ำพุจะมีเสาที่ใหญ่และสูง และมีมังกรพันล้อมรอบอยู่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็จบลงไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้กับการพาเที่ยวศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวสนุกไหมครับ
แล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องวรคามินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ